สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะฮะยามเย็นนี้นะครับมาพระเพิ่งมาถึงเลยพี่นะครับ พระเพิ่งมาถึงเลย วันนี้น้องอ่ามีวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระสมเด็จเสาห้าพระผงนะครับรุ่นหนึ่งนะฮะสองห้าหกสามนะครับ เป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พุทธาภิเษกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้ก็เป็นนะฮะพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงสีขาวนะ ผมเคยเอาพระผงสีดำนะฮะฐานทาฐานทาทองมาแบ่งปันให้พี่แล้ววันนี้นะครับ เข้ามาอีกนะฮะนี่นะเข้ามาอีกนะครับสิบองค์นะฮะได้มาสิบองค์พี่นะต้องขอขอบพระคุณนะฮะพี่ๆที่แบ่งมาให้นะครับแต่นี่ฮะดูการเก็บรักษาของพี่เขานะ เก็บอย่างดีพี่เก็บอย่างดีนะครับนะกระดาษชู่ปิดทุกองค์นะฮะกระดาษทิชชู่ปิดทุกองค์ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับน่าจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะน่าจะเป็นรุ่นรองนะครับนะได้เป็นรุ่นรองอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวนะครับประสานงานกันผิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาแบ่งมาให้อีกสิบองค์นะแต่คนละรุ่นรุ่นนี้นะพี่นะคนละรุ่นกันนะส่วนรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นหนึ่งนะนะห้ามพลาดนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดให้พี่ดูที่องค์นะรุ่นแรกนะจะไม่มีโค้ดอยู่แล้วพี่นะจะไม่มีโค้ดอยู่แล้วนะแต่ให้ดูครับ นี่ฮะ ดูฮะความคมพี่ สวยคมนะชัดเจนฮะนี่ รับประกันการันตีนะนี่แท้แน่นอนครับนี่ อยากให้เก็บพี่ในราคาเบานะครับนะ นี่โอ้โหพี่ดูความสวย ความสวยความคมและการเก็บของพี่เขานะฮะ การเก็บของพี่เขานี่ฮะได้ชู่ห่อทุกองค์ฮะ นี่ฮะ นี่ผมเลือกมาไม่ผิดหวังพี่ ดูความคมฮะรุ่นหนึ่งครับนี่ นะครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะวันนี้เปิดเป็นปานเบาๆพี่นะครับแต่ ไม่มีจับคู่นะพี่นะผมให้ได้นะครับวันนี้นะองค์ละสามร้อยบาท นะครับองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะองค์นี้ฮะรายการที่หนึ่งนะครับนะเลือกชมดูนะพี่นะมีมาแค่สิบองค์สิบท่านเท่านั้นนะครับสิบท่านเท่านั้นนะครับใครไวใครได้นะพี่นะสิบท่านเท่านั้นนะครับ รายการที่สองนะครับนะลองเลือกดูพี่นะบางองค์นะแต่ละแต่ละนะอาจจะมีตำหนิกันบ้างนะพระสร้างนานเลยพี่นะพระสร้างนานเลยครับนะใครชอบถูกใจองค์ไหนนะดูดูให้ชอบก่อนพี่นะฮะดูให้ชอบนะมีมาแค่สิบองค์สิบรายการนะองค์นี้องค์ที่สองครับนี่ฮะ ดูนะพี่นะดูกันนะนี่ องค์นี้องค์ที่สองนะครับนี่ นะครับองค์ที่สองนะเดี๋ยวผมเรียงไว้นะครับผมจะเรียงไว้ให้นะครับ ต่อมาครับเป็นองค์ที่สามฮะ นี่ฮะ ดูนะพี่นะดูนะครับ นะฮะองค์ละสามร้อยนะฮะสิบองค์มีสิบองค์เท่านั้นพี่นะองค์ละสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ นะพี่ชายนี่ครับเลือกนะชอบถูกใจองค์ไหนนะองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่สามนะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะองค์ที่สามนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะครับ เนี่ย ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะครับ นี่ฮะองค์ที่สี่นะพี่นะองค์นี้นะ นี่ฮะ สวยคมพี่นะฮะ พระแท้ดูง่ายพี่นะฮะคมกิ๊บฮะ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่สี่นะครับ นะฮะพี่นะองค์ที่สี่นะครับนะองค์นี้นะนี่ฮะ ต่อมาครับเป็นองค์ที่ห้าครับ นี่ฮะองค์ที่ห้านะพี่นะ ลองดูนะพี่นะลองดูกันนะองค์นี้องค์ที่ห้านี่ครับ นี่ฮะองค์ที่ห้านะครับ นี่ฮะ องค์ที่ห้านี่ครับ สวยๆนะองค์ที่ห้านี่ครับ รายการนี้องค์ที่ห้านี่ครับ ต่อมาเป็นองค์ที่หกครับ องค์นี้องค์ที่หกครับ นี่ฮะลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะองค์นี้องค์ที่หกนะครับ นี่ฮะ นะฮะองค์ที่หกนะครับองค์นี้นะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดครับ นี่ฮะองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะความสวยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะองค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะ ต่อมาองค์ที่แปดครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่แปดนะครับ นี่ฮะองค์ที่แปดนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่เก้าครับ นี่ฮะอันนี้องค์ที่เก้านะครับ นะฮะองค์นี้องค์ที่เก้านะครับ นะครับองค์นี้องค์ที่เก้านะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบนะครับ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่สิบนะครับ นี่ฮะโอเคนะ นะครับวันนี้นะครับมีมาสิบองค์นะพี่นะลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ